สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เชียงรายกันนะคะ ที่นั่นค่ะเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดดอยถ้ำภูเขาค่ะ วันนี้เราขึ้นภูกันก่อนเลยนะคะ ไปสัมผัสทะเลหมอกกันที่ภูชี้ฟ้าค่ะ มาถึงแล้วนะคะภูชี้ฟ้าสถานที่ห้ามพลาดสำหรับคนที่รักธรรมชาติค่ะภูชี้ฟ้ามีความสูงตั้งแต่ 1,200 ไปจนถึง 1,800 เมตรนะคะ จุดที่น่าหลงไหลมากที่สุดบนภูชี้ฟ้า ก็คือเนินที่ราบสูงบนยอดภูนั่นเองค่ะ ซึ่งบนนั้นนะคะจะถูกห้อมล้อมไปด้วยความสวยงามของทิวทัศน์เขาสูงมากมายค่ะ มีหุบเขาเขียวขจีขนาดใหญ่เป็นตัวกั้นอาณาเขตของไทยกับลาวเอาไว้ในยามเช้าที่นี่ถือได้ว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามยามพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อุณหภูมิในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 12-19 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงกลางคืนไม่ต้องพูดเลยค่ะหนาวมากๆเลยนะคะทำให้บรรดาร้านค้าและก็ผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นไปจับจองพื้นที่ตลาดหมู่บ้านร่มฟ้าไทย แล้วก็จัดเตรียมสิ่งของต่างๆไปวางจำหน่ายกันด้วยค่ะ มีพร้อมเลยนะคะที่นี่มีอาหารมีน้ำดื่มมีไฟฉายด้วยค่ะ ขณะที่ห้องพักรีสอร์ทต่างๆในช่วงนี้ต้องบอกว่ามีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะที่นิยมขึ้นมาเที่ยวชมความสวยงามของทะเลหมอกในช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นรวมถึงมาชื่นชมความงามของดอกไม้ป่าที่เริ่มเบ่งบานเรียกได้ว่าเป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือนจริงๆค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ที่นี่นะคะมีสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงโครงการพัฒนาดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งต้องบอกว่าเขาได้รวบรวมพันไม้หายากให้กับนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงามด้วยค่ะคุณมานี่คุณจะได้เห็นกุหลาบพันปีหลากสีหลายสายพันธุ์จากนานาประเทศทั้งในเอเชียยุโรปอเมริกาเหนือและก็ออสเตรเลียค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆนะคะวันนี้เราอยู่เชียงรายแล้วใช่ไหมคะพรุ่งนี้ลงไปเชียงใหม่กันค่ะไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่กันนะคะที่นั่นเนี่ยในช่วงสิ้นปีมีสีสันมากมายที่สำคัญแล้วมีสมาชิกใหม่ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยวันนี้หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ